ลุ้นหน่อยฮะ ขอแค่แบบโบนัสรอบนี้ เอ้ย มาไหม มาไหม มาแล้ว โบนัสแล้วครับผม โอเค ลุ้นนะครับผมมา อันนี้นะ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวเกม Candy Pop นะครับ บนเว็บ lsm เก้าสิบเก้า ดอท คอม นะครับผมเว็บนี้นะฮะผมแนะนำเพื่อนๆเลย มีเกมให้เล่นมากมายนะครับ ถ้าเพื่อนสนใจอยากเข้ามาเล่นเกม เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม วันนี้ผมจะเติมเครดิตไป หนึ่งพัน นะครับ มาดูกันนะครับว่าทุน หนึ่งพัน นะครับผมกับการปั่นออโต้ ห้าสิบ ครั้งในวันนี้นะฮะผมจะได้หรือเปล่านะครับผม เกมตัวนี้เลยครับ ให้เราคลิกเข้าไป วันนี้ผมขอปรับเบสสักประมาณ สิบสอง บาทแล้วกันครับผม ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นเกมครั้งแรกนะครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดเกมตรงนี้ได้ได้นะครับผม ทุกครั้งที่ผมเข้ามาเล่นเกมหรือว่ามารีวิวเกมนะ ผมจะบอกเลยว่าเพื่อนๆสามารถศึกษาดูรายละเอียดของตัวเกมได้เลยว่าตัวเกมมันมีการจ่ายโบนัสอะไรบ้างนะครับผม ตรงนี้เลยมันจะบอกทุกอย่างไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคมา ห้าสิบ ครั้งนะครับผม ออโต้ ห้าสิบ ครั้งได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม ผมจะมารีวิวให้ดูเนาะว่า ห้าสิบ ครั้งเนี่ยผมจะได้หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้นะครับผมมาดูกันครับผมมา การปั่นออโต้เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับผมเรานั่งดูเฉยๆว่ารอให้มันลงแค่นั้นพอ ถ้ามันมันเหมือนเป็นการสุ่ม candy มาให้เราครบสามอันนะครับเพื่อนๆ แล้วมันก็จะคูณไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะลงไปมันจะคูณหนึ่ง แล้วก็มันจะคูณสิบอะไรประมาณนั้นนะครับผม ส่วน ส่วนตรงนี้เนี่ยไอ้รูปที่เป็นรูปตัวบล็อกอ่ะรูปเป็นคล้ายๆรูปกรงอะครับเพื่อนถ้าเราได้ครบหกอันนะ มันจะเป็นโบนัสตัวเกมนะครับผมอันนี้ลงมาชุดชุดยาวอยู่นะ ชุดยาวอยู่ มา เอาโอ้โห ไม่เข้าอีก แต่ผมว่าช่วงนี้ Candy Pop ค่อนข้างเข้ายากนิดนึงอะไม่รู้ดิ หรือว่าเพราะเราไม่ดวงเราไม่ค่อยดีหรือเปล่า เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม สาม สาม สามสิบหกครั้งฮะเหลือสามสิบหกครั้ง เฮ้ย คูณสิบแล้วครับ คูณยี่สิบขอคูณร้อยได้ไหมอ่ะ โอ้ไม่ได้ ถ้าคูณร้อยกับคูณสองร้อยเหมือนจะสุ่ม big win ให้นะครับผมแต่ว่าการสุ่ม big win ก็แล้วแต่เขาจะสุ่มให้เราเนาะ แต่ช่วงนี้ผมว่ามันค่อนข้างเข้ายากนิดนึงนะเกมตัวนี้เนาะ ผมไม่แน่ใจนะ ไป สามสิบเอ็ด สามสิบ ไม่เข้าเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ มามา โอ้โห เรื่อยๆครับขอเรื่อยๆ อ้าวคูณสองไม่มา โอ้ย ทำไมวันนี้ไม่เข้าเลยอ่ะ เอาสิ เอาสิครับ โอ้โหไม่น่าจะมาแหละ ถ้าเราได้ตัว candy candy สีม่วงน่าจะให้เยอะสุดแล้วนะเพื่อนๆขอโบนัสหน่อยเถอะ อันนี้จะเป็นโบนัสของเลเวลสองนะครับเพื่อนๆเลเวลเลเวลแต่เลเวลนั้นมันโบนัสจะไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ผมรอให้มันเข้าก่อนเนาะมันจะเข้าให้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ คูณร้อยฮะ big win โอ้สุ่มมาแล้ว นึกว่าจะไม่เข้าแล้ววันนี้ วันนี้เข้ามา big win มาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราปั่นครั้งละสิบสองบาทเองน่าจะได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบเอง ขอโบนัส ขอโบนัส เอ้ย รู้สึกว่าวันนี้จะจะไม่ได้นะ <laughs> จะไม่ได้ เรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆฮะ ส่วนเพื่อนๆสนใจอยากเข้ามาเล่นเกมนะครับผมอยากมาลองเล่นเกม Candy Pop นะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถคลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับจะมีเจ้าหน้าที่มีพนักงานตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม มา อ่ามาสิบเกมสุดท้ายแล้วมา ได้ไม่ได้ก็หยุดครับผม แปด เจ็ด โบนัสจะเข้าให้ไหม ไปดี ถ้ายิ่งสูงผมก็คิดว่ามันคงไม่เข้าอ่ะ เออ แบบนี้หน่อยดี โอ้โห สูงแล้ว ได้ ได้ ได้เรื่อยๆก็โอเคอยู่เนาะ ไปดี โอ้โห อ่ะ สี่เกม มา ขอหน่อยเถอะ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ขอลุ้นหน่อย ลุ้นหน่อยฮะ ขอแค่แบบโบนัสรอบนี้ เอ้ย มาไหม มาไหม มาแล้ว โบนัสแล้วครับผม โอเค ลุ้นนะครับผมมา อันนี้น่าจะเป็นมันปั่นออโต้ให้ไหม เราไม่น่ากดปั่นเองนะ มันก็จะคูณไปเรื่อยนะ โอ้โห คูณน้อยอ่ะ เหลือแค่สองครั้ง โอ้ไม่ได้ไม่เยอะอะครับผม ได้มา เจ็ดสิบสองบาท โอ้โห ใจร้ายอ่ะ ใจร้ายอ่ะ โอเคครับผม ได้มา เก้าสิบหกบาท อ่ะ อีกสองเกมสุดท้ายแล้วฮะ วันนี้น่าจะขาดทุนนะครับผม โอเค ขาดวันนี้ขาดทุนไปร้อยกว่าบาทนะครับ โอเคเพื่อนๆ โอเควันนี้นะผมปั่นห้าสิบครั้งกับทุน หนึ่งพัน ก็ขาดทุนไปประมาณร้อยกว่าบาท ก็ถือว่าเราเล่นมาได้แป๊บหนึ่งก็เข้าโบนัสเข้า big win ให้อยู่นะครับผม ถ้าเพื่อนสนใจอยากเข้ามาเล่นเกมนะครับผม ผมบอกไปแล้วเดี๋ยวไงผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ส่วนวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ